อี พี สี่ร้อยห้าสิบ การไม่ทำอะไรเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหลาจื้อ จากน้องรักเปรยๆ เมื่อไม่รู้ว่าทำอะไร ก็ไม่มีอะไรให้ต้องทำ ตาวเต๋อจิง ลากเสียงยาวๆ เลิฟเหลาจื้อฮะพี่ ตอบ ขอขยายคำนี้เด้อ เมื่อไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร ก็ไม่มีอะไรต้องทำ คือ ตัดคิดสู่รู้สึกการภาวนา เพื่อให้เข้าถึงญาณปัญญาแล้ว จึงจะกล่าวคำนี้ได้อย่างชัดเจน เขาคนนั้นต้องผ่านกลไก ทุกข์จนเข็ดขยาด หลงทุกข์ก่อน จึงแสวงหารู้ให้พ้นทุกข์ เมื่อรู้ก็เรียนรู้การหลงรู้ หลงยึดรู้ ยึดจนเอียน อิ่มได้เมื่อไหร่ ก็จะปล่อยว่าง วางลง สู่ความไม่มีอะไรที่ต้องทำ คือไร้อัตตาตัวปลอมที่ต้องทำ แต่ให้ตัวจริง หายเออเซลนำพา ดำเนินจิตแบบแอดอัตโนมัติ ทำแบบธรรมชาติ ดังศีลปกติ เมื่อไม่ฆ่าสัตว์ ไม่พูดปลดอยู่แล้ว จึงไม่ต้องมีกฎกรอบศีลเข้ามาบังคับ จึงดำเนินชีวิตแบบจิตพระพุทธเจ้า ก็อด คือมีเมตตากรุณา มโนธรรม จริยะ ปัญญา สัจธรรม เหลินอี้ หลีจื้อซิน ซึ่งเป็นจิตธรรมชาติที่เราควรดำเนิน ผู้ที่ยังทำไม่ได้คือ ผู้ผิดปกติ จึงต้องมีศีลเป็นกฎกรอบนั่นเอง เมื่อใช้ตัวจริงทำ ไร้ผู้ทำแห่งอัตตาตัวปลอม จึงไม่มีการเข้าไปทำให้เป็นกรรม จบภพจบชาติอิสระทุกชะตาแห่งโลก จบเกมโอเวอร์ไปเลย จึงจะแจ้งในคำว่า การไม่ทำอะไรเป็นการกระทำที่สูงสุด ตามดั่งคัมภีร์ตาวเต๋อจิง เหล่าจื้อกล่าวเช่นนั้น เมื่อไม่รู้จึงต้องรู้ผ่านประสบการณ์ก่อน จะกระโดดบอกว่า ฉันไม่ต้องทำเลย มันไม่แจ้งได้จริงๆดอก ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย ดังจิตปุถุชนที่เข้าใจแบบพื้นๆหรอกเด้อ แฮ่ๆ ดังขอทานบอกว่า โอ๊ย ฉันปล่อยวางเรื่องเงินแล้ว มันไม่แจ้งได้จริงๆหรอก เขาต้องวนเวียนเกิดหลายภพหลายชาติ เพื่อเรียนรู้การหาเงิน หลงใช้เงินจนใช้เงินเป็น รู้คุณค่าของเงิน และอิ่มเอียนเรื่องเงิน จึงปล่อยวางเรื่องเงิน เต็มจากภายในได้นั่นแหละ จึงจะเรียกว่า ปล่อยวางได้ แบบไม่เอาตัวปลอมเข้าไปทำได้ของจริงเลยนะ ขอบคุณบทความนบอัศวะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่